อันใจลูกโตใจ เอานี้เอานี้ดิ
กอเอ๋ยกอไก่
ไม่
ขอไข่ในเล้า
ไหน
ขอขวดของเรา
ไม่ เล่นไอดี
คอควายเข้านาอาจารย์อาจารย์
เอสไอดีสอง
อ้าว A
เอ
B
ดี
C
ไม่
D
ไม่เอาลูกบอล
เอาลูกบอลเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ลูกบอล ใช่ลูกบอลไหมจ๊ะ
ได้ นั้นอดทนด้วย
หารอดทนด้วยเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ทอทหารอดทน
ทน
และอะไรอีกจ๊ะ
นายโนเสาร์
ทอธงคนนิยม
นายโนเสาร์
ไดโนเสาร์ด้วยเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ไดโนเสาร์ เอาหน้าตายังไงจ๊ะไดโนเสาร์ เขียนให้พ่อดูสิจ๊ะ
ตาน่ะ
หืมลองเขียนให้พ่อดูสิ
ไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอจ๊ะ เดี๋ยวพ่อเขียนอันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวดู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 นะจ๊ะว่าตัวอะไรนะจ๊ะ
ไม่ได้หรอก
หืม
นี่นายอ่ะอ้าน่ะนะ